ก็โรยบางๆไปเลยเนาะนะครับ ก็โรยไปก็ ขอแค่อย่าให้มัน ถมติดโคนต้นนะครับ พยายาม ตากให้แห้งนะครับเนาะถ้าเกิด ใส่ แบบไม่แห้งมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับเนี่ย อันนี้คือเห็นไหมฮะมันก็จะแห้งแล้วก็ร่วนเนาะ นะครับถ้าร่วนก็จะใส่ง่ายหน่อย นะครับเพราะถ้าใส่เยอะไปนะครับ สมมติว่าใส่ช่วงที่ต้นยังเล็ก นะครับ ต้นยังเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าใส่เยอะไป นะครับหนึ่งก็คือต้นเหี่ยว ใบแห้งนะครับ ใบไหม้นะครับ โตช้าแค่แกนนะครับ หรือ2ก็คือ เขาจะแตกหน่อเยอะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาใส่ปุ๋ยข้าวโพดกันครับ โดยใช้ปุ๋ยคอกครับ
ครับผมวันนี้มากับน้องอะไร
ภูดิตครับ
น้องภูดิตครับมาใส่ปุ๋ยข้าวโพดนี่ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรภูดิตปุ๋ยคอก
ปุ๋ยที่มาจากคอกวัวครับ
ปุ๋ยที่มาจากคอกวัวแสดงว่าใช้ขี้วัว
ครับ
เอาไหนนะไปดูซิดูใส่ยังไง
นี่ไง
อ๋อนี่ไงขี้วัวไปมันหนักไหม ไปเดี๋ยวไปดูโน่นเลยไป
หนัก ไปดูวิธีการใส่
ดูฟัง ไปดูวิธีการใส่นะครับ พามาดูวิธีการใส่ ยังไงภูดิต
แล้วแต่จะทำว่าจะเอามือกำแล้วก็มาโรยหรือว่าจะทำแบบ นี้ได้
อันนี้คือแบบใช้มือโรยใช่ไหม
ใช่หรือว่าเอาแบบถังเทเขย่าให้มันหล่น
อ๋อเรือแบบถังเทเขย่าไหนถังเทเขย่า
นี่
แบบนี้ นี่ใส่ปุ๋ยคอกนี่ใส่ช่วงไหนภูดิตรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกคือใส่ช่วงปุ๋ยเร่งนะครับหลังจากปลูกข้าวโพดไปแล้วประมาณ2สัปดาห์นะครับเนาะ2สัปดาห์เราก็จะใส่ปุ๋ยเร่งนะครับ ซึ่งปุ๋ยเร่งที่เราใส่ก็คือจะเป็น ใช้ปุ๋ยอยู่2อย่างก็คือ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ หรือปุ๋ยหมักได้หมดนะครับ แล้ว ประเภทที่2คือใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เราใช้อยู่2สูตรนะครับ ก็คือปุ๋ยสูตร16 16 8 ผสมกับยูเรีย46 00ในอัตรา2ต่อ1นะครับ ผู้ดิตอันนี้เป็นข้าวโพดอะไรข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานพันธุ์อะไรรู้ไหม
จัมโบ้สวีทเอฟวัน
พันธุ์จัมโบ้สวีท F1 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้าวโพดหวานนะครับที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้คือวิธีการใส่เนาะผู้ดิต โอ้โหผู้ดิตมาเจอหนอนผู้ดิตนี่ใช่ไหมนี่ นี่ไงหนอนเห็นไหมนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาเลยนี่ นี่เห็นบ่เดี๋ยว
ใช่
ค่อยอันเนี้ยนะครับ ปกติเห็นก็จะบีบเดี๋ยวอย่าจับอย่าจับ พอแล้วไปบีบแค่นี้แหละ นะครับเนาะ
บีบปากมันให้มันกัด
บีบปุ๊บมันก็ ตายพอแล้วนะครับถ้าเห็นก็บีบนะครับ
หัวหาง
ต้นแข็งแรงเนาะผู้ดิตอันนี้เพาะยังไงบอกหน่อย
พอใส่ถาด
เพาะใส่ถาดหลุม ถาดหลุมเยอะไหมหลุมหนึ่งถาดหนึ่งมีกี่หลุม
200ครับ
200เพาะกี่วันถึงเอามาปลูก
เพราะ
2 สัปดาห์
ครับ
2 สัปดาห์นี้กี่วัน2 สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน
7
7 วัน2 สัปดาห์ล่ะ
14
14 วันนะครับวันนั้นอายุ14 วันก็ย้ายลงแปลงปลูกนะครับพอดีเวลาปลูกเนี่ยปลูกยังไงเนี่ย ปล่อยน้ำเข้าร่องใช่ไหม
ก็ ค่ะแล้วแต่ถ้าไม่อยากเอาน้ำเข้าร่องก็ทำดินให้มันร่วนแล้วก็เอาไม้แหลมๆพอดีรูที่ทำเป็นแล้วก็มาจักตามแนวที่ต้องการ
แล้วก็ปลูกแล้วค่อยรดน้ำ
ใช่หรือว่า
วิธีที่ 2
อีกแนวหนึ่ง ก็คือเอาน้ำใส่ร่อง
น้ำใส่ร่อง
แล้วก็เอาข้าวโพดมา ปลูกแล้วก็เอาอันนั้นแล้วก็เอาดินมาถมอันแบบนี้จะง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องใช้ไม้จากหลุม
อ๋อ ไม่ต้องใช้ไม้แสดงว่าเปิดน้ำเข้าร่องนี้จะง่ายกว่าเพราะเอาข้าวโพดมาปักดำลงได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็เอามาแล้วก็หยิบต้นกล้าแล้วก็อันนี้หน่อยแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดใส่
ปิดใส่เลย
ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย
ก็จะเป็นแบบนี้ต้นจะเสมอกันเลยใช่ไหมผู้ดิษ
ใช่
ปลูกหลายรุ่นไหมผู้ดิษ
หลายรุ่นครับ ทั้งรุ่นแบบนี้ทั้งรุ่นแบบนั้นทั้งรุ่นกลาง
แบบไหน แบบนั้นเนี่ยก็โตแล้วเนาะแล้วก็
แล้วก็แบบ รุ่นกลาง
รุ่นกลางๆตรงนี้เนาะรุ่นกลางๆแล้วก็รุ่นเล็กนิดหนึ่งนี่ก็มี
แล้วก็รุ่นเล็กประมาณนี้
แล้วก็ที่กำลังปลูกใช่ไหมผู้ดิษอยู่ฝั่ง โน้นใช่ไหม นะครับวันนี้นะครับก็พามาดูนะครับวิธีการใส่ เวลาใส่นะครับเวลาใส่ฝุ่น นะครับข้าวโพดเนาะพวกใส่ฝุ่นหรือปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับเวลาใส่คือเราจะใส่ใน ร่องน้ำนะครับใส่ในร่องน้ำเนาะไม่ได้ใส่ในโคนต้นใช่ไหมผู้ดิษ
ต้องไปเติมปุ๋ยแล้วปลูกว่าปุ๋ยหมดถังไป
ปุ๋ยหมดแล้วไปเติมตรงไหน
รถ
อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้เด็กชายผู้ดิษไปเติมปุ๋ยก่อนนะครับ
นี่คือวิธีการเทปุ๋ยนะคะ เสร็จแล้วครับ
เวลาใส่ก็พยายามอย่าใส่ให้ติดกับโคนต้นนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่ติดกับโคนต้นนะครับ ปุ๋ย คอกพวกนี้นะครับ มันจะ ไปกัดโคนหรือกัดรากพวกนี้นะครับทำให้มัน ปุ๋ยมันเยอะไปเนาะมันเค็มไปนะครับทำให้มันเหี่ยวนะครับเนาะต้นข้าวโพดเหี่ยวหรือตายได้นะครับ ถ้าใส่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการใส่ปุ๋ยคอกพวกนี้ก็คือพยายามใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็ใส่อยู่ที่ประมาณ 150-200 กิโลกรัมต่อไร่เนาะ นะครับ ก็โรยบางๆไปเลยเนาะนะครับ ก็โรยไปก็ ขอแค่อย่าให้มัน ถมติดโคนต้นนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยคอกเสร็จเดี๋ยวเราค่อยเอาปุ๋ย เคมีเนาะนะครับ มาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราโรยปุ๋ยคอกไว้ก่อนเนาะนะครับ รุ่นที่ใส่ก็ อยู่ที่ประมาณ10 กว่าแถวเนาะ นะครับ10 กว่าแถวเนาะเดี๋ยวนับดูนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 แถว นะครับเนาะประมาณ 21 แถวนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ นะครับ แถวหนึ่งนะครับเฉลี่ยเนาะที่นับไปตั้งแต่คลิปก่อนก็อยู่ที่ประมาณ 95 ถึง 96 ต้นก็เตียวแค่ ประมาณ
ปุ๋ยมาแล้ว
90 ต้นนะครับปุ๋ยมาแล้วนะครับ เด็กชายภูดิตก็ช่วย ปลูกภูดิตรู้ไหมระยะปลูกห่างกี่เซนติเมตร
ไม่รู้ปู่บอกแต่จำไม่ได้แล้วครับ
ปู่บอกจะจำไม่ได้ก็ปลูกอยู่ที่ประมาณ 25-30 เซน หนึ่งไม้บรรทัดใช่ไหม30 เซนติเมตร ส่วนระยะ แถวนะครับเนี่ยความห่างระหว่างแถวก็คือห่างอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ห่างอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ อ๋อเอาไปได้ไหม หนักมาให้พ่อช่วยมา พอแล้วพอแล้วมา โอ้ยมันค่อนข้างหนักนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ปุ๋ยคอกก็คือต้องให้แห้งก่อนนะครับ พยายาม ตากให้แห้งนะครับเนาะถ้าเกิด ใส่ แบบไม่แห้งมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับเนี่ย อันนี้คือเห็นไหมฮะมันก็จะแห้งแล้วก็ร่วนเนาะ นะครับถ้าร่วนก็จะใส่ง่ายหน่อย นะครับ อันนี้ก็ ขุดมาก็จากคอกนะครับเนี่ยนะฮะจะเป็น คอกวัวตรงโน้นนะครับเราก็มีวัวอยู่ที่เลี้ยงไว้นะครับ ประมาณ6ตัวนะครับ เนาะก็ได้ปุ๋ยคอกก็ ปีหนึ่งก็หลายตันนะครับ แล้วก็ใส่กระสอบนะครับก็ใส่กระสอบประมาณครึ่งกระสอบนะครับให้พอยกได้ นะครับแล้วก็เอามาใส่ถัง แล้วก็เอามาโรยนะครับ ส่วนมากนะครับใส่ปุ๋ยคอกก็คือเราใส่ แค่ครั้งเดียวก็คือช่วงปุ๋ยเร่งนะครับเนาะ ส่วนในช่วงที่ รองพื้นก่อนปลูกอันนี้เราใส่เฉพาะปุ๋ย นะครับสูตร16 สูตร8รองพื้นเฉยๆนะครับแล้วก็ในช่วง ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักก็ใส่เฉพาะ ปุ๋ยเคมีนะครับเนาะเพราะนั้นนะครับปุ๋ยคอกเราใส่แค่ครั้งเดียวก็พอนะครับ เพราะถ้าใส่เยอะไปนะครับสมมติว่าใส่ช่วงที่ต้นยังเล็ก นะครับต้นยังเล็กแบบนี้นะครับถ้าใส่เยอะไป นะครับหนึ่งก็คือต้นเหี่ยว ใบแห้งนะครับใบไหม้นะครับ โตช้าแค่แกนนะครับหรือ2ก็คือ เขาจะแตกหน่อเยอะนะครับเนาะแตกหน่อ เยอะนะครับมันก็เกิดการแย่งอาหารกันนะครับถ้าใส่ช่วงที่ต้นกำลังเติบโตประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใส่ ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยคอกนะครับในช่วง ข้าวโพดออกดอกออกฝักนะครับเหตุผลที่ไม่ใส่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ในช่วงนั้นนะครับมันจะได้รับ ยูเรียเยอะไปเนาะจากปุ๋ยคอกด้วยจากปุ๋ยเคมีพวกนี้นะครับทำให้ฝักเขาออกเยอะนะครับเนาะ ต้นหนึ่งออกหลายฝักแล้วในฝักก็จะออกลูกออกหลานอีกนะครับทำให้ฝักไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะนั้นนะครับในการใส่ปุ๋ยคอกเราก็จะใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ ช่วงเดียวนะครับผม วันนี้ เรามี คนช่วยนะครับในการ เติมปุ๋ยนะครับเพราะว่าเป็นวันอะไรวันนี้
วันอาทิตย์ไม่ใช่วัน
วันเสาร์ วันอาทิตย์เร็วอย่างว่าเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดนะครับเรามีเด็กชายภูดิตนะครับมาช่วยงานจำที่ สวนนะครับผมก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ปุ๋ยก่อนนะภูดิตภูดิตเดี๋ยวฝากช่องหน่อยครับ
ช่องวิศวกรชาวนาครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อถัดไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ